สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูมามาตอบคำถามพวกเราแล้วก็ มาช่วยพวกเราในบางข้อซึ่งอาจจะไม่มากนะคะ แต่ท่านที่ได้ฟังวันนี้ครูคิดว่าน่าจะช่วยให้ท่านในการที่จะวิเคราะห์หรือเรื่องของรีแบรนด์ร้านนวดร้านสปา หรือปรับร้านของตัวเองให้อยู่รอดได้ นะคะ เนื่องจากว่าครูมีข้อความมาหาครูเยอะมาก เรื่องของ เรื่องของครูค่าค่าน้ำค่าไฟสูงมาก จะแก้ยังไง แล้วก็เรื่องของไม่มีพนักงานขาดพนักงานจะแก้ยังไง ดังนั้นท่านที่เข้ามาแล้วช่วยช่วยตอบครูหน่อยภาพและเสียงชัดไหมคะ ครูกำลังจะดูว่าภาพและเสียงชัดไหม ช่วยตอบครูหน่อยค่ะ ทักทายครูก็ได้ค่ะ จะได้เห็นว่าภาพและเสียงชัดไหม แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคโอ้อันนี้ภาพชัดแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วช่วยตอบครูหน่อยภาพและเสียงชัดไหมคะ แป๊บหนึ่งค่ะ ได้ยินเสียงครูไหมคะ ได้ยินเสียงครูไหมคะ คือถ้าไม่ได้ยินอาจจะเกิดการผิดพลาดของครูนะคะ เพราะว่าบางทีเนี่ย ครูจะบอกว่าครูไม่ได้ไลฟ์นาน แล้วก็บางทีสัญญาณภาพอะไรต่างๆเนี่ยต้องปรับอีกนะคะ ดังนั้นถ้าท่านใดที่เข้ามาแล้วช่วยช่วยเขียนข้อความหาครูโรสหน่อยได้ไหมคะ ช่วยเขียนคอมเมนต์หน่อยว่าภาพและเสียงชัดไหมนะคะ ครูก็จะเช็คช่วยพวกเราด้วยเหมือนกัน ครูก็จะเช็คด้วยเหมือนกันนะคะ แป๊บนึง แป๊บหนึ่งค่ะ โอเค ไปที่ Rose Organic Spa ได้ยินเปล่าคะ ได้ยินไหม อืม ครูแชร์อันดับแรกไปที่ story ก่อนเนาะ โอเค ค่ะ
ช่วยเขียนข้อความหาครูโรสหน่อยได้ไหมคะ ช่วยเขียนคอมเมนต์หน่อยว่าภาพและเสียงชัดไหมนะคะ ครูก็จะเช็คช่วยพวกเราด้วยเหมือนกัน ครูก็จะเช็คด้วยเหมือนกันนะคะ
เห็นไหม ทำไมไม่ขึ้นอ่ะ อืม เนี่ย ทุกคนคะครูขนาดครูโอ้ครูเห็นแล้วค่ะ โอเค ครูคอมเมนต์ตัวเองนะคะ ดังนั้นพวกเราได้ยินภาพและเสียงชัดเนาะ เอาข้อแรกก่อน เอาข้อแรกก่อนที่บอกว่า ถ้าเผื่อว่าเราขาดพนักงาน พนักงานเนี่ยเป็นปัญหาโลกแตกค่ะ ไม่ใช่เฉพาะร้านเราร้านเดียวที่ขาดพนักงานนะคะ ดังนั้นร้านคนอื่นก็ขาดพนักงานเช่นกัน วิธีสำหรับที่ครูมาเล่าให้ฟังเนี่ยเป็นวิธีที่ครูทำมาแล้วว่าเออแบบนี้มัน work นั่นก็คือ ครูก็พยายามหาพนักงานนะคะ แต่บางทีการที่เรามีพนักงานมาเยอะๆแล้วเราไม่ได้แบบ ระบบยังไม่ดีเนี่ย มันก็จะทำให้ร้านของเราเนี่ยไม่สำเร็จได้ เพราะว่าการที่เรามีพนักงานเยอะๆเนี่ย มันจะต้องมีระบบที่แข็งแรง system เรื่องของการจัดการจะต้องแข็งแรงและเป็นเขาเรียกว่าเป็น international มากขึ้น เป็นระบบที่ให้คนเข้ามาแล้วทำงานตามระบบได้ ถ้าเราทำงานตามระบบไม่ได้เนี่ย มันจะทำให้ร้านเราพังและร้านเราเสียมากกว่านะคะ วิธีที่ทำได้คล่องตัวและง่ายที่สุดนั่นคือ ตัวเจ้าของร้านเองจะต้องปรับ และตัวผู้ช่วยเอง คนที่อยู่รอบข้างเองจะต้องปรับในการที่หนึ่งต้องนวดเป็นด้วยบริหารจัดการการตลาดอะไรที่มันเป็นค่าใช้จ่ายส่วนเกินก็ตัดตัดไป อะไรที่อย่างเช่นค่าโฆษณาเนี่ยให้เราทำโฆษณาเองหรือว่า present ร้านเราเองแบบเนี้ยทุกคนมีมือถือทำได้หมดเลย แล้วทุกคนที่เป็นพนักงานก็สามารถช่วยกันในการหาลูกค้าทุกคนคือนวดเสร็จจะต้องกลับมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นจะต้อง train กันให้ได้นะคะ train กันให้ได้เพราะเป็นการเขาเรียกว่าเป็น double เป็น double เลยนะคะว่าถ้าหมอนวดเราสามารถมีพนักงานแล้วก็จำลองหมายถึงว่าโคลนนิ่งเจ้าของร้านอีก เป็นคนที่หนึ่งคนที่สองคนที่สามคนที่สี่ยังไงคุณก็รวยค่ะ แล้วก็คุณรอดแน่ เพราะว่าหนึ่งล่ะต้องโคลนนิ่งให้เหมือนเจ้าของร้าน เพราะว่าให้คิดแบบที่เป็นเจ้าของร้านแบบนี้ค่ะสำหรับการหาพนักงานเนี่ยเป็นการลงทุนที่ต้องใช้ทั้งแรงกายและแรงใจ ดังนั้นมีเพื่อนมีคนสนิทเนี่ยถือว่าเป็นกัลยาณมิตรที่ดีแล้วที่อยู่ด้วยกันแล้วช่วยกันนะคะ อันนี้ครูขอชื่นชมสำหรับร้านที่มีพนักงานช่วยกันมากๆ แล้วก็เป็นทีมที่แข็งแรง อันนี้ครูโรสชื่นชมค่ะ แต่ถ้าใครไม่มี แล้ว ไม่มี คือถ้าเราไม่มีเนี่ยให้ใช้ทรัพยากรที่เรามีอยู่ให้มากที่สุดให้ดีที่สุดคุณจะรอดค่ะ ข้อที่หนึ่งนะ เจ้าของร้านจะต้องเป็นและก็เป็นแล้วก็เก่งในเรื่องของการตลาดการบริหารจัดการ อะไรที่มันเป็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็ต้องตัดไป อันนี้เรื่องของคนที่ขาดพนักงานนะคะ แล้วครูฝากประชาสัมพันธ์ตรงนี้ด้วยว่า พี่น้องหมอนวดไทยที่รักคะ ครูรู้จักหลายโรงแรมมากที่เขาต้องการหมอนวดไทยมาทำงานต่างประเทศ แล้วก็หมอนวดไทยที่สามารถมาทำงานในยุโรปได้ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยแต่ละประเทศแต่ละกฎหมาย แต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ดังนั้นเราต้องศึกษาดูแต่ละประเทศ แต่ถ้าใครที่แบบไปแอบอ้างหรือไปหลอกกันมาเนี่ยครูไม่ทราบนะคะ ดังนั้นสำหรับท่านใดที่สนใจจริงๆเนี่ยเราจะต้องเตรียมความพร้อม รู้กฎหมายของประเทศนั้นๆ แล้วก็รู้กฎหมายแล้วก็รู้จักการเขียนเรซูเม่เขาเรียกว่าประวัติการทำงานของตัวคุณเอง แล้วก็เรื่องของ เรื่องของภาษาครูจะบอกว่าทุกที่ที่เราอยากจะไปทำงานเนี่ยเราต้องรู้ภาษาเขาอย่างน้อย สื่อสารได้คุยกับลูกค้าได้ ไม่จำเป็นต้องเก่งมากถึงกับ A บวกหรือว่าหรือว่าเก่งมากๆไม่ใช่ แต่เราต้องรู้จักภาษาที่ใช้ในการสื่อสารในด้านสปา ในด้านสปา หรือว่าในด้านร้านนวด ว่าเราต้องใช้สื่อสารยังไง ถ้าเขาบอกเราว่าเขาบาดเจ็บตรงนี้นะเขาเป็นแบบนี้นะ เราจะได้รับรู้และและไม่ไปทำให้เขาบาดเจ็บมากกว่าเดิม อันนี้สำคัญมากค่ะ เพราะฉะนั้นครูก็อยากมาบอกว่าให้คุณเตรียมตัวเตรียมความรู้ เช่นคุณอยากมาเยอรมัน คุณเตรียมความรู้เรียนออนไลน์ก็ได้ค่ะ ภาษาเยอรมัน ถ้าคุณขยันและศึกษานะ คุณก็ย่อมที่จะคนที่สมมุตินะว่ามีเพื่อนๆที่เป็นพยาบาล เพื่อนๆที่เป็นผู้ช่วยพยาบาล หรือว่าหลายคนหลายท่านเนี่ย ครูอยากบอกว่าถ้าหากว่าเราได้ความรู้เรื่องของเราเก่งคอมพิวเตอร์เออเรามีทักษะเขาเรียกว่า soft skill หรือว่าเราได้ภาษาที่ดีกว่า หรือภาษาที่เป็นภาษาอังกฤษภาษาเยอรมัน ก็จะทำให้เรามี soft skill ที่มากกว่าคนอื่น เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าถ้าเราอ่ะอยากได้อยากได้งานที่ดี อยากได้เงินที่ดี เราก็ต้องคู่ควรกับงานนั้นๆด้วยว่า บอกรายได้อย่างนี้อย่างนี้ แล้วอยากขอเงินเดือนอย่างนี้อย่างนี้ เราต้องดูตัวเราด้วยว่าเราเหมาะสมหรือไม่นะคะ เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าอันนี้เป็นเรื่องที่ในอนาคตที่ครูกำลังจะช่วย ต้องการช่วยให้หมอนวดไทยที่เรียนแล้ว แล้วก็ไม่ก็อยากทำงานต่างประเทศ ได้ประสบการณ์ได้ความรู้เอาไปพัฒนาในประเทศไทยของเรา ให้เป็นระบบเพราะว่าคนไทยมีนิสัยอบอ้อมอารี คนไทยมีนิสัยมีความเป็นเขาเรียกว่า ไทยสปา Hospitality ใครเห็นผู้หญิงไทยก็รักและชื่นชม เพราะฉะนั้นครูอยากให้เราใช้จุดตรงนี้เป็นจุดแข็งของประเทศเรา ในเรื่องของการที่นำลูกค้าคนเข้าไปประเทศ แล้วก็ช่วยทำให้ผู้สูงอายุเดี๋ยวนี้ประเทศไทยเรามีผู้สูงอายุมากขึ้น แล้วผู้สูงอายุเหล่านั้น บางคนก็เป็นผู้ป่วยติดเตียง บางคนก็สุขภาพไม่ดี เราจะได้มีระบบการสาธารณสุขที่ดีขึ้น ในการช่วยให้ท่านเหล่านี้ หรือว่าคนที่ดูแลเนี่ยแบ่งเบาภาระ ดังนั้นครูมองว่าถ้าหมอนวดไทยเราได้รับการพัฒนาส่งเสริมอย่างจริงจัง อย่างจริงจังหมอนวดไทยเราพัฒนาได้ ไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาเยอรมัน หรือภาษาที่ใช้ในการในด้านสปา เพราะเราประเทศไทยก็มีสมาคม สมาพันธ์เกี่ยวกับเรื่องของระบบของสปาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากให้หมอนวดไทยเราได้รับการดูแลที่ดีได้เงินเดือนที่ดี เราต้องพัฒนาเรื่องของระบบ standard เรื่องของการศึกษา ว่าเรามีความเป็นมืออาชีพแล้วยัง ครูบอกได้เลยนะ ครูไปดูระบบการศึกษาเรื่องของ Massage Therapy นะคะของที่นี่ แล้วก็ของการศึกษาที่นี่เขามีอะไรที่เด่น เขามีทฤษฎีที่เข้มแข็ง แล้วก็เป็นการแบบชั่วโมงการเรียนเนี่ยแตกต่างจากประเทศไทยเรา ประเทศไทยเราคุณรู้ไหมว่า หมอนวดไทยเรามี skill ที่ดีคือ มี skill ที่ดี มีใจที่สู้ แต่เราขาดการเรื่องของการศึกษาที่ต้องแบบมีความเป็นมาตรฐานมากยิ่งขึ้นทำให้คนต่างชาติรับรองเรา แล้วก็เชื่อมั่นในตัวเรา อันนี้สำคัญมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นครูฝากรุ่นลูกรุ่นหลาน พี่ๆน้องๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักกายภาพบำบัด หรือว่าเป็นหมอนวดธรรมดา หรือหมอนวดอะไรก็ตาม ใครจะเรียกเรายังไงก็ตาม เขาเรียกได้ แต่ถ้าหากว่าเราอยากบอกว่าเราก็เป็นนักคนหนึ่งที่นักกายภาพบำบัดคนหนึ่ง เราสามารถช่วยบำบัดคนที่ปวดศีรษะให้หายดีขึ้น เราสามารถช่วยคนอื่นให้มีสุขภาพดียิ่งขึ้น มันอยู่ที่มุมมองที่เรามองอาชีพของเราแบบไหนอย่างไร เช่น คนที่เขาทำงานพนักงานทำความสะอาด ที่เขาทำความสะอาดอยู่บริเวณแถวรถเมล์อย่างเงี้ย หรือเขากวาดถนนหน้าหิมะอย่างเงี้ย เขาก็มี mindset ที่เป็นแบบทำให้เขาเนี่ยมีความรู้สึกว่าเขาช่วยทำให้บ้านเมืองสะอาดสะอ้านทำให้คนไม่ล้มไม่ลื่นอย่างเงี้ยทำให้รถไม่เกิดอุบัติเหตุ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมันอยู่ที่มุมมองว่าเราอะมองมุมมองในอาชีพของเราแบบไหนอย่างไร หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่า purpose เพราะฉะนั้นการที่ครูโรสเนี่ยครูเองก็มีอาการบาดเจ็บจากหลอดเลือดในสมองตีบแตกนะคะ ตีบและแตกและได้รับการผ่าตัดมา ตอนนี้ก็จะมารายงานอาการคืบหน้าคือครูยังมีปัญหาเรื่องของสมองส่วนหน้าของครูบริเวณตรงนี้ถูกผ่าตัดนะคะ ตอนนี้หกเดือนแล้วผมก็เลยเริ่มยาว ผมยาวขึ้นเป็นปกติมากกว่าปกติคือผมที่โกนไปเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มยาวแล้ว และอยากบอกทุกคนว่า บางครั้งเนี่ย เราอะไม่รู้หรอกว่าตัวเราอะสุขภาพเราจะแข็งแรงแค่ไหน วันนี้ครูโรสมาแบ่งปัน คือครูโรสก็คิดถึงแฟนเพจครูเปิด Rose Thai Organic Spa Düsseldorf ขึ้นมาเนี่ย เพื่อที่ครูอยากจะช่วยหมอนวดไทยท่านอื่นๆด้วย ครูมาอยู่ที่ประเทศเยอรมนีเนี่ยก็ สิบเจ็ดสิบแปด ปีแล้วนะคะ สิบแปด ปีแล้ว ดังนั้นครูก็เลยอยากแบ่งปันว่า ถ้าหากว่าครูมีรายได้ที่ดี ครูก็อยากให้คนอื่นมีรายได้ที่ดีเหมือนครูด้วย แล้วยิ่งครูมาเจอปัญหาว่า ครูเคยคิดว่าตัวเองร่างกายก็แข็งแรงนะ เป็นคนที่คิดบวกนะ เป็นคนที่ออกกำลังกายนะ เท่านั้นไม่พอ ครูจะบอกว่าเมื่อเราอายุมากขึ้น สี่สิบ ปีขึ้นไป เราควรตรวจเช็คร่างกายทุกปีทุกปี แต่ครูพลาดค่ะ ครูพลาดเกิดเป็นโรคเลือดในสมองหลอดเลือดในสมองตีบและแตก โชคดีที่ครูมีคนนำส่งโรงพยาบาลได้เร็ว และได้กลับมามีชีวิต ซึ่งครูก็ยังไปตรวจแล้วก็รับการบำบัดอยู่เสมอ อยู่ประจำจากการตรวจติดตามของแพทย์ที่นี่ ดังนั้นทุกคนอาจจะเห็นครูบ้าง ไม่เห็นครูบ้าง เพราะว่าหนึ่งละครูบอกได้เลยบางคนบางท่านครูอาจจะจำไม่ได้ อันนี้ครูต้องบอกด้วยนะคะ ว่าบางทีครูก็ลืมค่ะ เพราะว่าความจำของครูเนี่ยจะลดลง แต่บางเรื่องอาจจะไม่ลืมเพราะครูจะจด แล้วก็มันมี report เอาไว้ เพราะครูเป็นคนชอบจด เรียนเรื่องอะไรก็จด ดังนั้นครูก็มาบอกว่าทุกท่านที่เราอาจจะคิดว่าเราแข็งแรง แต่เราลืมตัวไปหรือเปล่าว่าที่ผ่านมาเรามีอดีตยังไง ครูชอบดื่มสุรา ทุกคน ทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงครูไหมคะ เดี๋ยวครูต้องพักแล้วค่ะ สัญญาณเตือนนะคะ สัญญาณเตือนว่าครูจะต้องพักแล้วนะ ดังนั้นครูจะมาฝึกไลฟ์อีกนะคะ เรียนรู้ใหม่ ต้องมาไลฟ์สดใหม่ แล้วต้องมาทบทวนความรู้ใหม่ๆ วันนี้ครูมาแบ่งปันพวกเราว่าครูมาตอบปัญหาว่าคนที่พนักงานไม่พอทำยังไงนะ ไม่พอทำยังไง แล้วค่าน้ำค่าไฟเดี๋ยวครูจะมาแบ่งปันว่าเราจะแก้ไขยังไง เพราะสิ่งที่ครูบอกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ครูนำมาใช้แล้วนำมาปฏิบัติมัน work นะ มัน work แล้วก็ทำให้ครูเนี่ยสามารถมีเงินในการดูแลตัวเองได้ เพราะฉะนั้นครูจะบอกว่าพวกเราหมอนวดไทยเนี่ยสามารถเขียนคอมเมนต์หรือถามครูได้นะคะ วันนี้ครูขอเอาขอสรุปว่าครูพูดเรื่องของถ้าเราเป็นเจ้าของคนเดียวแล้วเราขาดพนักงาน หาพนักงานที่ไหนก็ยาก เรื่องการผลิตบุคลากรเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ เป็นสิ่งที่สำคัญ ดังนั้นครูอยากบอกว่าอย่าท้อแท้ แต่ขอให้เราเนี่ยศึกษาเพิ่ม แล้วก็เรียนรู้เพิ่ม ว่าเราควรจะรู้เรื่องอะไรมากขึ้น เรื่องของการบริหารจัดการ เรื่องของทิศทางของร้านเราว่าควรจะเป็นแบบไหน ดังนั้นครูไม่เห็นเลยคอมเมนต์คนอื่นเนี่ย ครูรู้สึกน้อยใจนะ พี่น้องคะอย่าลืมเขียนคอมเมนต์หน่อยนะ ภาพและเสียงชัดไหมนะวันนี้ครูขออนุญาตจบไลฟ์แค่นี้ได้ประมาณยี่สิบนาทีเนาะสิบแปดกว่านาที ยังไงก็เขียนมาทักทายครูหน่อยนะคะ แล้วครูอยากบอกว่า ขอให้กำลังใจคนที่มีอาการที่อาจจะเจ็บป่วยด้วยโรคอื่นๆ ขอให้มีกำลังใจให้ save ร่างกายจิตใจวิญญาณของเราไว้ แล้วให้หาสิ่งอื่นที่ทำแล้วมีความสุข แล้วมันเป็นอะไรอ่ะ เป็น purpose ของเราที่เราอยากจะส่งต่อ ให้คนในโลกนี้จดจำเราในเรื่องอะไร สิ่งนี้สำคัญค่ะ พวกเราจำครูได้ไหม ครูชอบไว้ผมม้าและผมยาวๆ ครูชอบคุณลิซ่าเนี่ย ครูชอบผมม้ามากเลย เพราะฉะนั้นครูก็เลยคิดถึงผมม้าครู มีนักเรียนบางคนนะบอกครูซื้อที่นี่ ผมม้าวิกผมม้า ครูก็บอกว่าครูมันมันผมผมเดิมครูมันเยอะนะคะ ใจหาช่างช่างก็บอกว่ารออีกนิดนึงใกล้ละใกล้ละเดี๋ยวจะตัดผมม้าให้ <laughs> อันนี้ก็อยากแจ้งให้ทุกคนมารายงานว่า มารายงานพวกเราว่าตอนนี้อาการครูเป็นยังไง ครูจะบอกว่านักเรียนที่รักคะ คนที่ลงเรื่องของการตรวจร่างกายการตรวจสุขภาพ ครูมาบอกพวกเราว่าครูยังไม่ได้สอนแบบจริงจังเลย เพราะว่าครูต้องมาเรียนใหม่ว่า set up กล้องใหม่นะคะ เพราะว่าครูไม่ได้ใช้มาหกเดือน ครูพลาด แล้วครูก็ลืม อะไรก็ตามที่เราไม่ได้ใช้เราจะลืม เพราะฉะนั้นเรื่องของการผ่าตัดสมองเช่นกัน ครูต้องมาฝึกใหม่ เรียนรู้ใหม่หมดเลยนะคะ แต่ครูจะบอกว่าครูสอนแน่นอน แต่ถ้าใครต้องการเงินให้ครูโอนเงินกลับครูด้วยความยินดีนะคะ ถ้าหากว่ารอครูไม่ไหว แต่ครูจะบอกว่าครูจะเร่งแล้วก็จะพยายามฝึกฝนตัวเองให้กลับมาสอนให้เร็วที่สุดนะคะ แต่ครูก็บอกทุกท่านด้วยความแบบจะได้ไม่มี guilty ในใจก็คือจะบอกว่าถ้าท่านใดจำเป็นต้องใช้เงินนะคะ ในเรื่องที่จ่ายเงินมาแล้ว แล้วครูยังไม่ได้สอนครูโรสยินดี คืนเงินให้แต่ติดต่อโดยตรงนะคะ โดยตรงที่ครูโรสโดยตรง นะที่ WhatsApp ก็ได้ค่ะ แต่อันนี้เฉพาะเป็นบุคคลที่ต้องการเงินคืนนะบางคนอาจจะต้องการมีความจำเป็นเอาเงินไปใช้ แต่ครูจะบอกว่าเรื่องการตรวจสุขภาพเนี่ยสำคัญมาก และทำให้เราเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพ ครูบอกคีย์วันนี้ค่ะ ไม่ว่าคุณจะนวดดีนวดเก่งแค่ไหน ถ้าหากว่าคุณไม่มีการตรวจร่างกาย ไม่แสดงให้ลูกค้าคุณเห็นว่าคุณดี คุณถนัดเรื่องอะไรเนี่ย ครูบอกได้เลยว่า ลูกค้าก็ไม่ประทับใจถึงแม้คุณจะปรับราคา ลูกค้าก็ไม่กลับมาอีกค่ะ แน่นอนค่ะ ใครเขาจะกลับมาถ้าหากว่าเราให้เขาไม่คุ้มนะคะ แต่สำหรับครูโรสครูโรสบอกได้เลยว่าใครที่ลงเรียนไว้เรื่องของการตรวจร่างกายแบบมืออาชีพ ครูสอนเรื่องนี้ค่ะ เพราะครูได้มีโอกาสได้เรียนของต่างชาติด้วย ดังนั้นก็เลยทำให้ครูอยากมาแบ่งปันกับพวกเรา นี่คือทำไมครูถึงได้ราคาที่ดี เพราะครูสอนในสิ่งที่คนอื่นอาจจะสอนเหมือนกันแต่สอนคนละแบบนะคะ แต่ละคนมีบุคลิกมีความตั้งใจที่ไม่เหมือนกัน แต่เรื่องนี้ครูจะมีอีบุ๊กให้ด้วย ซึ่งอีบุ๊กนั่นคือ เรื่องของการที่เราทำธุรกิจสุขภาพร้านนวดร้านสปาเราจะขายยังไงเราจะขายยังไงให้กับลูกค้าขายเหมือนไม่ได้ขายครูจะทำอีบุ๊กให้ด้วยซึ่งอันเนี้ยครูจะแบ่งให้สำหรับคนที่เขาแบบคือลงเรียนแล้วอ่ะทั้งทั้งที่รู้ว่าครูป่วยก็ครูขาหนูรอครูได้แบบนี้ค่ะครูจะมีอีบุ๊กให้ด้วยนะคะเป็นของขวัญให้กับพวกคุณค่ะโอเควันนี้สำหรับวันนี้เอาแค่นี้ก่อนนะแล้วโอกาสต่อไปครูจะมาพบพวกเรามากขึ้นติดตามครูได้ทุกช่องไม่ว่าจะเป็น ที ที หรือว่า YouTube หรือว่าทุกจุดนะคะคุณสามารถกดติดตามครูโรสได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจและขอให้เราเป็นกำลังใจแบ่งปันกันใครมีเรื่องอะไรที่สามารถช่วยเพื่อนได้ก็มาเขียนคอมเมนต์ได้ค่ะหรือใครอยากส่งข้อความหาครูก็ด้วยความยินดีค่ะรักพวกเราค่ะแล้วอยากเห็นชีวิตหมอนวดเนี่ย ไม่ให้ว่าเราเจ็บป่วยแล้วมาเราไม่ได้ใช้เงินนะคะเพราะฉะนั้นครูเป็นตัวอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอ่ะเขาเรียกว่าเตือนตัวเองด้วยอย่าลืมตรวจเช็คร่างกายสุขภาพของคุณด้วยนะคะสวัสดีค่ะไปแล้วนะ